ครับ เจ้าอาติจะเข้ามาไม่ได้กติกาใหม่พยายามไปเข้าไปกวน ยืนอยู่ในขยับต้องขยับนิดหนึ่ง เอาแล้วไปลูกนี้ ไฮไลท์ครับโอ้บันเทิงลูกนี้มองออกมา ที่ชัยพรเจ้าจอย ถูกบล็อกครับชินกรลูกนี้4-2โอ้โหอาติ สงสัยแล้วอาติว่ายังไงครับกรรมการอาจารย์กลาง
กำลังมองครับ
โอ้ชี้
ยังใจเย็นครับยังใจดีฮะ
ครับยังใจเย็นอยู่บอกว่าใจเย็นครับ
ชินกรเข้ามาประท้วงว่า
ที่ โอ้เรียกแล้วครับตอนนี้ชินกรอาจารย์กลางโอ้โหอย่าพูดอย่าพูด
ครับตัดสินอยู่แล้วครับเคารพการตัดสินครับ
อย่าพูดนะครับ เฮ้ยครับ
ไม่ธรรมดาครับอาจารย์การผลิตมืออาชีพ
ครับระดับตัดสินโปรเฟชชั่นลีกมาแล้วครับ เป็นผู้ตัดสินสมาคมครับ จาติยายเสียนามสกุลหรือเปล่า
โอ้เรบาโน
โอ
ข้ามาไปครับ
้ ยกวินบอกว่าสบาย
อำเภออากาศอำนวยของเรานะครับ
เทศบาลนี่ปืนเหรอ ครับปืนมีไหมเทศบาล
ไม่มีไม่เยอะครับ
จิตรกร
มองเดียวโอ้โห
โอ้ อาจารย์พี่กับเทพวิคิเลียบุตรซัดลูกนี้เข้าไปอย่าดูถูกคนอ้วนครับ โอ้โหขึ้นนำแล้ว1-0ครับ ครึ่งเวลาหลังนะครับตอนนี้ทันที กำลังมาครับ ผู้ชิงชนะเลิศฟุตบอลชายครับ วัดอุดมรัตนารามครับเสื้อสีฟ้าพบกับทางด้านเด็กวัดศรีเสื้อสีน้ำเงิน
ครับวัดอุดมจะบุกจากขวาจากซ้ายไปขวามือนะผู้ชมนะครับ
ครับจากจอโทรทัศน์ครับ
ครับวันนี้
จินดากรลงนี้ทุ่มให้กับทางด้านอาจารย์เปิ้ลผู้ทำประตูกวินครับกวินธรรมสัจจานนท์ครับทีมชาติวันนี้มาทำหน้าที่
เปิดยาวมากครับถึงไหม
โอ้โหบันเทิง
เปิดยาวครับ
ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวครับห้องสเปโด
ครับ
ครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัวเจ้าเจเปิดลูกนี้มาแม่
เพราะว่าตัวสำรองมานั่งจอแล้วนะครับรับสิครับ
ไปอยู่ที่อาจารย์เบิร์ดอาจารย์เบิร์ดโยกลบเบิร์ดไปที่ชินครชินคร โอ้โหออกโดนดัดลูกนี้ไปจาติแม่
ฟาวเกิดขึ้นครับ
ลูกนี้ปัดฟาวค่อนข้าง แรงนะจัดกลางไปแล้วพี่จ่าพี่จ่าพี่จ่าใจเย็นๆพี่
นี่จะ มัน50-50พี่จ๋ามันต้องผมต้องเซฟไว้ก่อนพี่จ๋า
โอ้โหเตือนแล้วครับนี่
ครับ
ผู้ตัดสินสมาคมครับอาจารย์ วชิระเงาน้อย
ก็แต่เป็นด้วยความเป็นกลางนะครับเพราะว่าคือการ
เจ้าแม็กให้ที่ออตน้อยมาที่เจ้าแม็กครับก็โอ้โหตัวบอล7คนนี่ถือว่าเป็นโอ้
ดูครับ
เอาละครับมีโอกาสนะครับตอนนี้ มุมนี้ต้องขวานะครับซ้ายไม่ได้ออตน้อยมาแล้ว
จัด
กูต้องถ่ายวิดีโอไว้
ซ้ายออตน้อยจะจริงยังไง
ครับมุมแคบนะครับมุมมันเริ่มไม่มี
เจ้าเจบอกว่ามึงยิงไส้กูสบายมาก
แล้วดูกำแพงของวัดอุดมโชคครับผมชอบที่จะยัด
ขนาดเจ้ากบคนเดียวเบอร์14ก็ป่าพิลึก ภูผาบันเทิงอีกโอ้โห กำแพงเมืองจีน แต่ไม่แน่ครับเจ้าออส
อาจจะยิงยัดหรือว่าหยอดไปที่สามเหลี่ยมนะครับ ยิงยัดคุณเจ ทะลุไปได้ครับ
ความคิดดีครับลูกนี้เจ้าออสน้อย เจ้าเจไม่ลงครับ จะไปลงได้ยังไงอกหักก็อกหักมาแล้วแค่นี้
ครับ แค่โดนออฟน้อยหลอกไม่เป็นไร
แค่โดนออสน้อยหลอก
ยังไม่เท่าผู้หญิงหลอกเลยครับ
ยังไม่เท่าผู้หญิงหรอกครับ บันเทิงลูกนี้ โยนยาวขึ้นมาอาจารย์ชินนคร
ชินกรบอกครับ
โอ้โห
โอ้ยถ้าเป็นสมัยสัก10 ปีย้อนหลังนะครับตรงนี้ลูกถนัดเลย
ท่านประธานอาชีพเพิ่มหน่อยสิท่านประธานมาฉีดอีก เมื่อกี้
250ไปแล้ว
250เอาเป็น500
มีตัวหารเยอะครับมีตัวหารเยอะ
เอาเปิดมาฝ่า
เบอร์ 2ครับ
จอยชวพรโอ้โหลูกนี้มาแท้ครับ
ไปเท่านั้นครับ เจตนาครับเจตนาถึงนะบอลนัดเดียวรู้ผล
โอ้โห ผู้ตัดสินยกมือขึ้นนี่ต้องรอสัญญาณนกหวีดนะครับถ้าไปเตะก่อนเจอใบเหลืองแน่นอน ต้องรอสัญญาณนกหวีดครับ
มีการเปลี่ยนตัวครับขยับแล้วครับของ
โอ้ ขยับมาแล้วเจ้าโจ้หรือเปล่านพดาแง่ภูมิ
วัดศรีครับ
ปีหน้าจะมาเล่นให้กับทีมครู
โอ้โหปัดได้ครับมาแล้วมาแล้วจะฟุต
โอ้
โอ้ฟาวครับฟาวผู้รักษาประตูครับตรงนี้ฟาวผู้รักษาประตู
ฟา ครับแม่ ตาวินเปิดให้กับธนาออดน้อยเจ้าออดน้อยขาอ่อนหรือเปล่า โอกาสที่จะคัดแหละคำสั่งคุณนายนี่
มาดิจาติ
โอ้35 36แล้วครับจ่าตินี่ ยังพิว วัดศรีได้แชมป์ครับ เจ้าแม็ก ไหลให้กับเจ้า โอ้ไปเองครับลูกนี้กระชากไปเอง ตอกส้นขึ้นมาแม่ ลูกนี้ออกไปซะก่อนครับ เปลี่ยนเกมแล้วครับท่านเด็กวัดศรีครับ ต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับต้องหาจุดเปลี่ยนของเกมนะครับตอนนี้
ต้องหาจุดเปลี่ยนของเกมครับ
เปลี่ยนตัวผู้เล่นกันแล้วครับตอนนี้ยังเปลี่ยนรูปแบบเกมครับ
โอ้ลูกนี้ชัยพรให้โอ้ ไม่เข้าใจกันครับ
แต่กันครับ ธีรกร ยิงเลย ครับ
นี่แหละครับทีมชาติครับกวิน
กวินบินได้ครับกวินบินได้
ครับกวินบินได้ไม่ใช่ธรรมดา
ดูเรือลูกเลยครับมีการเป่าเกิดขึ้นครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ ถ้า 2-0 ก็เก็บเสือ
ครับเก็บเสือม้วนมาเข้างานเลยนะครับ
มีโอกาส ครับ เก็บเสือแล้วไปไหนเข้าสปอร์ตไหนครับ
เข้าสปอร์ตไนท์ครับ ผู้เสือสปอร์ตไนท์นะ
นั่งยิ้มครับ
2-0 2-0ครับ 1 แต้ม
เจ้าวุฒิครับ
แล้ว
ธนาวุฒิชาเหลาครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับลูกนี้ทำเอากวินไม่ได้ตั้งตัว
ความดีใจไม่ใช่ใครครับรัติกร
แม่ลูกนี้ทำลูกออกงานไม่ทุ่มครับเด็กวัดศรียังมีเวลาครับแค่ 2-0 เอง
สทวิทยวัฒน์นั่งหน้าเครียดอยู่ที่เต็นท์เลยนะครับตอนนี้
ก็
ดูมาสมสวน
ลองเท่ว่าใส่เสื้อรับรางวัล พีทได้ก็ดีนี่
เอาครับจะมีโอกาสครับเด็กวัดศรีครับต้องเอาลูก แรกกลับคืนมาให้ได้ก่อนนะครับ
ครับถ้า 2-1 นี่ก็มีโอกาส ขอเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนใครครับ เอาตีออกเอาพระควัต ลงไปครับ ลูกศิษย์ผมจำได้หมดทุกคน จากที่โจลูกนี้มา
กาเบนโอ้
โอ้โหกวินครับ
ตัดได้ เมื่อกี้เสียเหลี่ยมไปนิดนึงครับโดนมุมแคบครับ
สุดวิสัยครับ
ลูกนี้
คาดคิดลูกไม่คาดคิด
ครับถ้าเป็นจุลการครับ เข้าเหมือนกันครับ
เรียบร้อยเหมือนกันครับจุลการ ถ้าลูกยากๆในจุลการไม่มีปัญหาถ้าลูกง่ายเนี่ยเรียบร้อย
ครับลูกเมื่อกี้
ผมไปเห็นอยู่ที่บ้านข่านะครับ เจ้ากบแม่ถือว่า หลังจากที่มีข้อมีความเป็นผู้ใหญ่ถือว่านิ่งครับ
ไปแล้วครับ
ไปที่เจ้าโชคแม่ ไม่ทันครับลูกนี้
ครับ ตอนนี้นะครับ วงพนันข้างนอกกำลังพนันกันนะครับว่ารัตติกรจะได้ลงไหมครับถ้ารัตติกรลงนะครับรับรองว่ามีเฮนะครับวงพนันนะครับ
มีเฮครับฮือฮาครับ
ฮานะครับมีการเสียเบียร์กันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าปล่อยรัตติกรลงนะครับ
ถ้ารัติกรลงเลยจะไปเปลี่ยนใคร
น่าจะเปลี่ยนสันตินะครับเพราะว่างานศิษย์เหมือนกันนะครับ
นามสกุลเหมือนกันต้องเปลี่ยนจากที่
เจโอ้ลูกนี้เจ ครับเจก็บินได้ครับเจก็บินได้
นี่ครับเจ้าเจครับทวีชัยชาเราครับ
ครับ
โอ้โหตระกูลชาเราลงสนามวันนี้3 คน
อดีตผู้รักษาประตู
ของโรงเรียนอากาศศึกษาครับ
โรงเรียนการศึกษา
อันนี้แหละผู้ติดร้านของป่าโดดก็ที่เป็นแบบนี้เบิร์ด
ครับเด็กสั้นแต่โดนอยู่สุดยอดครับ ดูจากประวัติอาทิตย์แล้วก็ไม่ธรรมดา
ครับ ประวัติยาวจนว่า
ครับ
บันเทิงครับเปิดลูกนี้มาให้กับอาจารย์พีทเทพกิติยบุตร ปัจจุบันก็อยู่โรงเรียนบ้านสามหง
ครับ
เจ้าแม็กนี่โอ้ลูกนี้น่าจะ
เอาแล้วครับ
โดนเหลืองหรือเปล่า
ไฟเหลืองครับไฟเหลืองแน่นอนครับ
เรียกเจ้าวุฒิมาแล้วมาดิมาดิไอ้
ไฟเหลือง
โอ้เฮ้ย
ยกมือบอกให้เชิญเลยอยากจะเยี่ยมมากครับ
โอ้ครับ
ไปครับอย่าให้นิ่งให้นิ่งครับให้นิ่ง
ให้ง่ายๆมาที่ออดน้อย ชัยพรเจ้าจอดไปที่ทางนั้นชัชวานให้กับทางนั้นน้องพาโอ้ลูกนี้ถูกส่งไปยิงทันทีเลย เจ้าเจครับยังสบาย
สบายครับ
เหนียวเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำมา2 วันแล้ว
ครับเสร็จจากการแข่งขันฟุตบอลคู่ชิงนะครับก็เชิญนักกีฬาทุกทีมนะครับเข้าสู่สนามงาน Sport Night ต่อเนื่องเลยนะครับ
ต่อเนื่องเลยนะครับ
เพราะว่าเรา
เราจะเข้า Sport Night พร้อมกับมอบรางวัลนะครับ
มอบรางวัลบนเวทีเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ ท่านใดประสงค์ร้องเพลงนะครับวันนี้ท่านนายกกำหนดกติกาไว้แล้วนะครับ
เพลงละ 100หรือเปล่า
เพลงละ100ครับจ้างร้องครับ
ก็ได้ลอกเลยปลาโดนซะ
ปาดนนี่ให้3เพลงครับในฐานะเจ้าของพื้นที่ครับกรณีพิเศษครับ
ที่ไล่ขนาดนี้ กรณีพิเศษนะ
ครับ ร้องตอนเปิดงานกับตอนปิดงานนะครับ3 เพลงสุดท้าย
ครับ วันเดินครับตรงนี้เปิดไปเจ้าวุฒิหลบนิดนึงโอ้โหไม่มาครับไปที่ชินครชินครโยกนิดนึง ยังได้อยู่บ้านถึงยิงกันทีเลย
เข้าข้อครับเข้าข้อ
โอ้โหครับ3-0ครับบ้านเดิมรัฐกรได้ลงแน่นอนครับ
ครับ คนดีใจของหน้าตาก็รัติกรอีกแล้วครับ
เด็กวัดศรี เด็กวัดศรีว่ายังไง
นี่แหละครับความเก๋าความเก๋าครับ
จินกรโอ้โหลูกนี้กระชากได้
ยึดมาได้ครับถึงไหมทันไหม
เด็กชุดนี้ทำเอาสุโขราชร้องไห้มาแล้วครับ มาที่จะเปิดให้จ่าตีปั้นเพชร โอ้โหไม่เป็นไรครับยังได้อยู่นี่อายุ36แล้วยังสบายตระกูลนี้จะแข็งแรงครับตระกูลนี้นะ ผมดูแล้วตระกูลนี้ค่อนข้างแข็งแรงครับ
ครับ
เจ้าแม็ก
แต่คู่นี้นอกจากแข็งแรงแล้วยังหน้าตาดีทุกคนนะครับ
โอ้โห หน้าตาดีครับ ขวงอีกต่างหากนะครับ โอ้เจ้าเก็บลอดขา ป้าพี่ลึกพี่ลึกพี่ลึก
เมื่อไหร่จะปล่อยรัฐกรลง
หลายคนบอกว่าผมเข้าข้างวัดอุดมหรือเปล่าผมจำได้ทุกคนครับวัดศรีพลเมืองก็ลูกศิษย์ผม เจ้าอ่อนน้อยครับ ลอดขาคืนนี่ เจ้าวุฒิเจ้าวุฒิให้กับบันเทิง บันเทิง ไหลไปก็เจ้าเป้า ให้กับจาติจาติว่าไงโยกนิดนึง ค่อนข้างเล่นง่ายครับมาที่บันเทิงไปที่เป้าเป้าเปิ้ลมาที่ไม่ผ่านครับ ยังสบายครับทางด้านวัดอุดม
เด็กวัดศรีบอกว่าบอล7 คนก็เสียเปรียบความเก่าเงี้ยครับแต่ถ้าบอล11 คนนี่ไม่ยอมแพ้แน่นอนผมว่า
มีโอกาสครับ
มีโอกาสครับพาวิ่งเช็คสองรอบ
เอาเพื่อน โอ้ย
โอ้โซแล้วสองลูกครับปัดเติมเลย
นี่แหละความเก่าครับ อันนั้นก็น่าจะ80ไม่เป็นปัญหา โอ้ย
สามจุด
สำคัญครับ
เมื่อไรจะปล่อยรัติกรลงครับ
ทางด้านวัดศรี ไล่ขึ้นมาเป็น1-4ครับ
ดูไม่ทันนะครับ
ดูไม่ทันน่าจะเป็นอ้อน้อยหรือเปล่าหรือว่าเจ้าโจ้
เอาครับเมื่อกรรมการจะไม่เป่าหมดเวลาจะมีโอกาสครับ
รับกวานครับให้เจ้าอ้อน้อย อ้อน้อยหลอกนิดหนึ่งหลอกเจ้ากะหลิวครับ แม่ลูกนี้ไม่ผ่านบันเทิง
ครับถ้าผ่านไปก็ได้ลุ้นอีกครับ
ไม่ต้องห่วงครับสนามเรามีไฟพาครับ หลิวได้เจอลูกแล้ว ไอ้หนุ่มพ่อลูกอ่อนครับ เจ้าวุฒิ มาที่บันเทิง เปิดยาวให้กันหลิวครับ จับบอลลงนิ่งเหลือเกิน
โอ้โห
โอ
ไม่ทันครั้บ
ยแต่ขาอ่อนไปนิดหนึ่ง ออกดอยสารวุฒิ จูงจะจับเปิดลูกนี้ไม่ผ่านแล้วจาติ เจ้าแมนครับทุ่มให ให้กับทางด้านชัชวาล
ลูกแรกช่างมาช้าเหลือเกินสำหรับเด็กวัดศรีนะครับ
เอาแวนเจ้าแวนกาชาติ โอ้โห ได้หนึ่งครับลูกนี้ แต่มายักสองนี่มีโอกาสลุ้นเนาะ
ครับผม <laughs> หรือว่าคุณปื้มไม่ยิงเพิ่มมาสักครู่ก็จะมีโอกาสน่า ลุ้นมากกว่านี้นะครับ
เบียดกันอยู่เจ้าแม็ก กาชาก ผ่านเจ้าแฟนหรือเปล่ายังได้อยู่ครับโอ้มาครับเลยยังจีตรงนี้โอ้โห เจบอกว่าสบาย
มุมแคบยังเอาอยู่ครับเจ
อย่าบอกอย่าบอก
โอ้ย ผ่านไปครับ
เจ้าโจ้แม่ลูกนี้ติดครับ บอลมาที่ออดน้อยออดน้อยว่าไง ออดน้อยว่าไง โอ้โหโยก ให้กับเจ้าแม็ก มาที่เจ้าโจ้ โยกโยกโยก1 นาที
ยังติดบล็อกครับ
ไม่ผ่านครับติดบล็อก
ไม่ผ่านแต่เป้า
กะลีว่าไงโอ้โหเจ้าแมนหลอกลูกนี้ วาที่โจมาที่ออดน้อยออดน้อย เปิดไปชัชวานชัชวาน ชัชวานให้กับทางด้าน เจ้าจอยชัยพรแม่ เจ้าวุฒิตัดมาได้โยกแล้วเขามุมหลอก เปิดให้กับทางด้านกันหลิว กะหลิวโอ้โหหลอกโอ้โห โอ้ เจ้าเป้าโต ลูกนี้แม่ข้ามคานไปนิดเดียว
เข้าไปครับ ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับจากคู่ชิงคู่นี้เราก็เข้าสู่งานปิดทองครั้งต่อเนื่องเลยนะครับทุกวัดนะครับก็เตรียม
ครับ
ที่นั่งนะครับเตรียมที่นั่งเตรียมอาหารเครื่องดื่มครับผม
หาที่นั่ง ที่เหมาะสมที่ชอบ
ก็ผมขออนุญาตใช้สนามด้านในนะครับท่านอาจารย์ดนตรีนะครับ
ครับได้เลยครับไม่มีปัญหา
เอาเราก็เอาเสือเอาสาดมาปูนั่งร่วมกันสนุกสนานร่วมกันนะครับ
สนามอย่างนี้วันที่8แล้วปิดสนามยาวนะครับถึงเดือนมิถุนายน
พักสนามเลยใช่ไหมครับ
ครับพักสนามครับปรับปรุงใหม่ ครับได้รับทุนสนับสนุนจากบรรดาศิษย์เก่าพ่อแม่พี่น้องครับ งานผ้าป่าการศึกษาที่ผ่านมาครับ ท่านผู้อำนวยการยงยุทธขันมอบหมายให้ผมรับผิดชอบโดยตรง เอาละ
โอ้
โอ้
ยยังติดบล็อกอยู่
ย
ครับเมบันเทิงบอกว่าได้ยิงแค่นี้เนี่ยไม่ได้หรอก
ครับเราจะปรับปรุงสนามยกสนามให้ขึ้นอีกประมาณ30 เซนครับ
30 เซนนะครับ
และก็ทำร่องระบายน้ำ
ครับผม ทราบว่าตอนนี้ก็เจาะน้ำบาดาลบนสนาม
ก็เรียบร้อยนะครับน้ำสำหรับรถสนามครับ
ไม่ธรรมดาครับมีการวางระบบใหม่นะครับ
รัติกรมาหรือยังโอ้โห
โอ้โห
2 นาทีก็มีแหง
ผมบอกแล้วว่าเปลี่ยนสันติครับ
นะ โอ้โหเปลี่ยนสันติครับเปลี่ยนสันติหน่อย เปลี่ยนหรือยัง เปลี่ยนครับโอ้โหรัติกรต้องลงครับ
เปลี่ยนแล้วครับ
ดูการวิ่งครับสเต็ปทีมงาน โอ้
บล็อกได้ครับบล็อกได้
ได้สัมผัสก็ถือว่าสุดยอด โอ้โหเจ้าวุฒิหลอกอยู่หน้าประตู กาชากลูกนี้แม่ ให้กับทางเจ้ากะหลิวกะหลิว
โอ้
โอ้โห
ตัวนี้มัน
ขาอ่อนก็ไม่เท่า
ได้บอลแล้ว รู้สึกว่าได้บอลขาอ่อนล้มทุกครั้งเลย
ขาอ่อนครับพอลูกอ่อนครับธรรมดา อ่อนน้อยอ่อนน้อยเจ้าได้เจ้าโจ้
เอาละครับ2-4ครับเอาละครับ
เจ้าโจ้ครับลูกนี้แม่ เปลี่ยนตัวลงมาทำประตูครับ ยังมีเวลา เล่นเด็กวัดศรีเขายังมีเวลาอัดฉีดไปแล้วลูกละ500ตอนนี้ทันชนะ อัดฉีดลูกละ500ละบาทท่านประธาน ถ้าชนะ แพ้ ถ้าชนะลูกละ500เริ่มอัดฉีดแล้วตอนนี้ เฮ้ยท่านประธานสภานายกอัดฉีดยังไง
ช่วงนี้ทดเวลาบาดเจ็บ
โอ้ ครับโอ้โห
สมศักดิ์ศรีครับสมศักดิ์ศรี
สมศักดิ์ศรีครับ ครับมอบไปทางท่านกเมโทดำเนินการต่อนะครับ
ครับขอบคุณท่านรองรัฐมนตรีครับอย่าลืมมาร้องเพลงเปิดงาน